أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم يا حي يا قيوم ربي زدني علما نافعا في الدنيا والآخرة آمين يا رب العالمين อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์โอ้พี่น้องของฉันพี่น้องที่รักอัลลอฮ์รักกุรอานของฉันเพราะอัลลอฮ์นั้นลงคำสั่งมาพร้อมกับอัลกุรอานก็คือคำว่าตะดับบรอายาตจากซูเราะห์นี้การตะดับบรก็คือมาใคร่ครวญจากอายาตของอัลลอฮ์แต่เอ๊ะเราจะใคร่ครวญได้อย่างไรเราไม่เข้าใจภาษาอาหรับวันนี้ไม่เป็นไรเรามีแอป Almustaan สีเขียวๆนี้จะนำทางเราไปสู่ความรู้ที่อัลลอฮ์อยากจะบอกกับเราในคำของอัลลอฮ์จนไปถึงรากเลยทีเดียวอินชาอัลลอฮ์และเพราะกุรอานทั้งเล่มก็มาจากคำพูดของอัลลอฮ์ทีละคำทีละคำเพราะฉะนั้นจากคำพูดจากคำของอัลลอฮ์นี่แหละจะนำทางเราไปสู่ความรู้ที่อัลลอฮ์อยากจะบอกเราในอัลกุรอานจากคำของอัลลอฮ์นั่นเองอินชาอัลลอฮ์วันนี้เราจะพาพี่น้องเดินทางท่องเที่ยวมาเข้าใจอัลกุรอานจากคำแต่ละคำในอัลกุรอานนั้นในเรื่องราวของนัสตาอีนที่เราพูดกับอัลลอฮ์อยู่ทุกวี่วันในฟาติฮะห์นั่นก็คือเราขอความช่วยเหลือแล้วก็มากับเราขอกับผู้ที่เราขอนั่นก็คือ Almustaan ผู้ที่ถูกขอความช่วยเหลือนั่นเองเราได้รู้และเรื่องราวของนัสตาอีนกับ Almustaan อัลลอฮ์ผู้ทรง Almustaan พระนามของอัลลอฮ์อันสวยงามอันผู้ถูกขอความช่วยเหลือนั้นเราก็ได้นำทางพี่น้องไปแล้วในคราวที่แล้วในตอนแรกวันนี้เราจะมาต่อกับด้วยเรื่องราวที่เหลืออีกอินชาอัลลอฮ์และก่อนอื่นพี่น้องจ๋าเหมือนเดิมเราก็การที่เรามาทำให้พี่น้องได้เข้าใจจากคำของอัลลอฮ์แบบนี้เพราะเราเห็นว่าถ้าเกิดส่วนใหญ่แล้วพี่น้องอยากจะเข้าใจกุรอานนั้นพี่น้องมักจะมาดูความหมายที่เขาแปลเป็นภาษาไทยหรือแปลเป็นภาษาอังกฤษเลยแล้วแต่แปลภาษาอะไรก็ตามในโลกใบนี้แต่ว่าเราอยากจะบอกว่าถ้าเรามาอยู่กับคำของอัลลอฮ์มาตะดับบรจากคำของอัลลอฮ์นั้นสามารถที่จะทำให้เราเข้าใจได้อีกหลากหลายมิติอย่างเช่นมิติจากรากศัพท์มิติจากการเปรียบเทียบมิติจากภาพรวมซูเราะห์มิติจากความสัมพันธ์ระหว่างซูเราะห์นั้นซูเราะห์นี้และมิติจากนามของอัลลอฮ์และแม้กระทั่งมิติของตัวเลขก็ตามนั่นเองวิธีการเราก็พยายามบอกเสมอนั่นก็คือเราจะต้องเอาสายตาของเรามาอยู่กับอัลกุรอานของอัลลอฮ์ทีละคำเราไม่เข้าใจคำของอัลลอฮ์เราจะใช้แอปของเรามาเปิดไอ้คำนี้แปลว่าอะไรอย่างไรและสุดท้ายเราก็จะต้องมาอยู่กับคำของอัลลอฮ์แบบนี้อีกแล้วว่าอ๋อทำไมคำนี้อยู่ตรงนี้เอาเราใช้คำนี้ณตรงนี้แบบนี้เพราะอะไรอย่างไรอินชาอัลลอฮ์แบบนี้นั่นเองง่ายๆเลยคำของเราจะนำทางเราไปนั่นเองวันนี้เรามาอยู่กับเรื่องราวของ Almustaan ของเรากันต่อคราวที่แล้วเราพาพี่น้องไปแล้วว่าถ้าเราเราคำว่านัสตาอีนเราขอความช่วยเหลือนั้นถ้าเราอยากรู้เรื่องของคำคำนี้คำคำนี้นั้นอัลลอฮ์ใช้คำคำนี้ในอัลกุรอานของอัลลอฮ์นั้นมีอยู่กี่ที่แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดนั้นแหละอัลลอฮ์กำลังจะบอกอะไรกับเรากับคำคำนี้เพราะเราก็ได้พาพี่น้องไปแล้ว ในรากศัพท์ของคำว่านัสตาอีนนั้นมีอยู่หลากหลายความหมายและความหมายทั้งหมดที่หลากหลายนี่แหละจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่อัลลอฮ์อยากจะบอกเราเกี่ยวกับคำคำนี้เหมือนที่เราได้ทำให้พี่น้องได้ ผ่านไปแล้วในตอนแรกใครที่ยังไม่มาถึงตอนนี้ให้ไปดูตอนแรกก่อนนะอินชาอัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์เราก็ได้ผ่านไปแล้วในรากศัพท์ของอัลลอฮ์นั้นทำให้เราอยู่กับคำว่านัสตาอีนั้นเราก็ได้มาเอ่อแล้วก็เราผ่านไปในหัวข้อของ Almustaan ทำให้เราจากคำนัสตาอีนของอัลลอฮ์นั้นทำให้เราได้รู้จักพระนามของอัลลอฮ์อีกพระนามหนึ่งนั่นก็คือ Almustaan เราคือขอความช่วยเหลือเราคือผู้ขอส่วนอัลลอฮ์นั้นก็คือ Almustaan ผู้ที่ถูกขอความช่วยเหลือนั่นเองแล้วก็ในเรื่องของความดีเล็กน้อยและเราจะขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ในเรื่องอะไรบ้างนั่นก็คือในเรื่องแม้กระทั่งความดีเล็กๆน้อยๆไม่มีเกลือในในครัวอัลลอฮ์ก็ชอบที่จะให้เราขอขอกับอัลลอฮ์ในทุกๆเรื่องอัลลอฮ์ชอบให้เราเซ้าซี้กับอัลลอฮ์ขอนั่นขอนี่อัลลอฮ์ชอบแล้ววันนี้เราจะพาพี่น้องไปต่อกันในเรื่องราวของรากศัพท์ทั้งหมดที่มีอยู่ใน ในคำคำนี้นั้นอีกเรื่องราวถัดมาเพราะเรายังพาไปไม่จบ วันนี้เราจะพาไปในเรื่องราวของหัวข้อจงช่วยเหลือฉันแล้วก็และช่วยเขาแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอินชาอัลลอฮ์ถ้าทันก็จะไปให้หมดอินชาอัลลอฮ์ทีนี้เรามาอยู่กับคำถัดมา อัลลอฮ์ก็บอกว่าอ่าเวลาเราจะนัสตาอีเราจะขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์นั้น เรามาดูคำว่าตรงนี้ก่อนจงช่วยเหลือฉันนี่มันคืออะไรอัลลอฮ์ฟาอีนูนีอีกความหมายหนึ่งจากรากศัพท์ของคำว่าอันนัสตาอีนั้นคือฟาอีนูนีอัลลอฮ์อยากจะบอกอะไรจากตรงนี้เราไปตรงนี้ก็ต่อเลยเราก็จะไปยังซูเราะห์ที่สิบแปดอายะห์ที่เก้าสิบแปดที่มีคำคำนี้อยู่ซูเราะห์ที่สิบแปดอายะห์ที่เอ่ออายะห์ที่เท่าไหร่นะอายะห์ที่เก้าสิบห้าไม่ใช่ห้าสิบห้านี่เราทำผิดละ ซูเราะห์ที่สิบแปดอายะห์ที่เก้าสิบห้านั่นเอง อ่า ตรงนี้นั้นคำว่าอ่าฟาอีนูนีอยู่ตรงนี้ตรงนี้ณฉากตรงนี้นั้นกุลมามักกันนีฟีฮิร็อบบีคอยรอฟาอีนูนีณตรงนี้นั้นเป็นเรื่องราวของซุลกอรไนนั่นเองเรื่องราวของซุลกอรไนซุลกอรไนคือใครซุลกอรไนก็คือกษัตริย์ที่มีที่มีพลังที่มีอำนาจเหนือ ถ้าเกิดในอัลกุรอานแล้วผู้ที่เอาเราพูดถึงกษัตริย์ที่มีอำนาจที่มีกำลังที่มีกองทัพที่ยิ่งใหญ่นั่นก็คือซุลกอรไนนั่นเองแต่ซุลกอรไนกษัตริย์พระองค์นี้จะไม่อยู่กับที่จะนำเดินทางทัพของของพระองค์นั้นไปเพื่อที่จะนำเรื่องราวของเราไปบอกผู้คนนั่นเองและเมื่อท่านเดินทางมาถึงณที่ที่หนึ่ง แล้วก็เอ่อก็มีชาวเมืองของที่ที่ณที่ตรงนั้นก็ได้มาบอกกับท่านว่าโอซุลกอรไนเอ๋ยได้โปรดทำกำแพงให้เราเพราะว่ามีมันมียะยุทธกับมายุทธเนี่ยชอบมาทำร้ายเราชอบมาทำความเดือดร้อนให้กับเราได้โปรดทำกำแพงมาปิดกั้นยะยุทธกับมายุทธให้เราตรงนี้หน่อยแล้วก็ถ้าท่านทำกำแพงให้เราแล้วเนี่ยเราก็จะมีรางวัลให้อันนี้คืออายัดก่อนหน้านี้ทีนี้นี่คือคำตอบของซุลกอรไนนี่มันมันมีคำว่าฟาอีนูนีมันมีคำว่าจงช่วยเหลือฉันในคำตอบของซุลกอรไนตรงนี้ ซุลกอรไนบอกว่าก็ละมามักกะนี ฉันไม่อยากได้รางวัลที่เจ้าเสนอนั้นหรอกเพราะว่า มาสิ่งที่มักกะนีอัลลอฮ์ให้ฉันนั้นฟีฮีในมะมักกะนีฟีฮีสิ่งที่อัลลอฮ์ร็อบบีสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ฉันนั้นค่อยรุนดีกว่าในสิ่งที่รางวัลที่เจ้าจะให้ฉันสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้มันดีกว่าแต่ อ่าซุลกอรไนก็ตอบถัดมาว่าฟาอีนีฟาอีนูนีแต่พวกเจ้านั้นก็จงช่วยเหลือฉันจงช่วยเหลือฉันบิกูวะด้วยกำลังอ่ะถ้าอยากจะทำกำแพงเดี๋ยวฉันจะช่วยแต่พวกเจ้าก็ต้องใช้กำลังช่วยช่วยเหลือกันทำอาจะให้ เรามาช่วยเหลือกันทำนั่นเองอ่าแล้วฉันก็จะทำ แล้วฉันก็จะทำกำแพงที่กั้นระหว่าง ยายุทธมายุทธกับพวกท่านจะไม่ให้ยายุทธจะสามารถที่จะออกมาได้นั่นเอง อ่านี่คือเรื่องราวของซุลกอรไนก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เกี่ยวกับจงช่วยเหลือฉันของซุลกอรไนแต่ไอ้คำว่าฟาอีนูนีเมื่อเรามาอยู่กับรากศัพท์ของนัสตาอีนั้นมันเป็นเรื่องของการเอาล้อใจจะเอ่อให้บทเรียนเกี่ยวกับนัสตาอีนั่นเองนั่นก็คือเป็นอย่างไร เมื่อเราขอความช่วยเหลือ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่ถ้ามีใครสักคนมาขอช่วยเหลือใครสักคน เวลาในทุกเรื่องราวของอัลลอฮ์มักจะมีเรื่องระหว่างเรากับอัลลอฮ์และเรื่องราวระหว่างเรากับมนุษย์สมมุติเรา ในสองเหตุการณ์ของซุลกอรไนตรงนี้กำลังบอกเราในเรื่องของมีคนหนึ่งกำลังจะขอความช่วยเหลือกับอีกคนหนึ่งและณตอนนี้ถ้าเราเราอยู่กับอัลลอฮ์ Almustaan เรากำลังเป็นผู้ขอเราเรากำลังจะขอกับอัลลอฮ์ผู้ที่ถูกขอเนี่ยเอาละเมื่อเราขอสิ่งใดก็แล้วแต่สมมติว่าเราจะขอยาอัลลอฮ์จ๋าฉันขอริสกีฉันตอนนี้ฉันไม่มีเงินจะกินนู่นนี่นั่นฉันขอริสกีเพิ่มพูนนะ แล้วอัลลอฮ์คือนี่ผู้ที่เรามาขอเนี่ยก็เปรียบเสมือนเรื่องราวของซุลกอรไนตะกี้อัลลอฮ์กำลังจะให้บทเรียนเราว่าอัลลอฮ์ก็จะตอบเราว่า อ่าถ้าอยากจะขอริสกีใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะให้แต่เธอก็ต้องช่วยเหลือฉันด้วยก็คือต้องช่วยเหลือด้วยกำลังนั่นก็คืออาจจะต้องไปทำงานจะต้องหาสาเหตุที่ที่ให้ฉันสามารถที่จะเอาริสกีเพิ่มพูนให้กับท่านไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะเอาเอ่อทองเท่าภูเขามามาปิ้งมาเสกให้อยู่ต่อหน้าเรานั้นไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราบอกว่าเจ้าก็ต้องทำอัสบาบต้องต้องทำสาเหตุที่ เราสามารถที่จะให้ริสกีกับเจ้านั่นก็คือ นะถ้าเจ้าอยากได้ริสกีเจ้าก็ต้องช่วยเหลือฉันโดยการทำงานนะ เดี๋ยวฉันจะให้ริสกีอ่า สมมติบางคนเขาอ่าอาจจะไม่ขอกับอัลลอฮ์เลย อันนี้เรายกตัวอย่าง บางคนเขาไม่เคยขออะไรกับอัลลอฮ์เลย แต่ทำไมอัลลอฮ์ให้ริสกีกับเขา คำว่าริสกีของอัลลอฮ์ณตรงนี้หมายถึงริสกีนั้นจะต้องเป็นริสกีที่ดี คำว่าริสกีที่ดีคือจะต้องเพิ่มพูน จะต้องมีความจำเริญในนั้น บางคนเขาไม่เคยขอ แต่เขาได้ได้ริสกีนั้นอาจจะเป็นริสกีที่ไม่บารอกัตที่อาจจะนำทางเขาไปสู่ความหายนะ ไปสู่หนทางที่อัลลอฮ์ไม่พอใจ ยิ่งมีมากก็ยิ่งเลอประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นริสกีที่เราขอจากอัลลอฮ์ริสกีนั้นถึงแม้อัลลอฮ์จะให้มาเพิ่มพูนแค่นิดหน่อย แต่มันอาจจะเป็นความริสกีที่มันบารอกัต ความบารอกัตนั้นก็คือไม่ได้ ก็คือความที่เราสามารถที่จะพอมีพอใช้ เอ่อ ไม่ว่ามันจะน้อยหรือมากก็ตาม ถ้าเรามีมากแต่เราไม่พอมันก็เหมือนเราไม่มี แต่ถ้าเรามีน้อยเรารู้สึกพอ เราก็รู้เหมือนกับเสมือนว่าเรามี อ่า นี่คือคำว่าริสกีที่บารอกัตของเรา ริสกีที่ความจำแห่งความจำเริญจากอัลลอฮ์ ริสกีที่อัลลอฮ์พอใจ เพราะฉะนั้นในทุกๆเรื่องที่เราขอกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะตอบเราแบบนี้ ถ้าอยาก ถ้าเกิดเราไม่สบายแล้วยะอัลลอฮ์จ๋าขอให้ฉันหาย ฉันเป็นโรค ฉัน ฉันเป็นโรค ฉัน เอ่อ มีความทุกข์กับโรคของฉันเนี่ย อัลลอฮ์บอกว่า อ่า ก็จง ได้สิ ก็จงช่วยเหลือฉันด้วยการจงไปหาหมอสินะ หา หาอัสบาบที่จะทำให้เจ้าหาย หรือจงไปกิน เอ่อ จงพยายามสรรหาสมุนไพรนู่นนี่นั่น อ่ะ ก็คือทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช่ขอ ขอ ขอและนั่งรอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือ อันนี้ไม่ใช่ เรามีหน้าที่ขอและเรามีหน้าที่พยายาม ความพยายามตรงนี้แหละที่เราบอกว่าจงช่วยเหลือฉัน อ่ะ แล้วก็เรื่องราวการช่วยเหลือฉันตรงนี้มันก็จะมาลิงก์กับตรงอีกความหมายหนึ่งของตรงนี้ที่อัลเลาะห์บอกว่าช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะว่า เอ่อ อัลเลาะห์ให้ความสามารถของมนุษย์มานั้นแตกต่างกันเพื่อให้เราได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้น เอ่อ เนี่ยเมื่อเราไม่สบายเอาเราก็ให้มี มีคนที่มีความสามารถเป็นหมอนู่นนี่นั่นเพื่อที่เราหมอจะได้ช่วยเหลือคนและเราก็จะได้ให้หมอ นี่คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่ นี่คือเรื่องราวของ เอ่อ การ การที่เราขอเรื่องราวที่มันได้บทเรียนมาจากซุลกอรไนนั่นเอง และในเรื่องราวของซุลกอรไนนั้น กำลังจะบอกเราว่าถ้าเกิดมีผู้ใดก็ตามที่มาขอความช่วยเหลือกับเรานั้น เราก็จะอย่าหวังรางวัล ถ้าเราสามารถที่จะช่วยได้เราก็จะต้องช่วย เพราะรางวัลณอัลลอฮ์นั้นดียิ่งกว่า เพราะอัลลอฮ์ให้เรามาช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และการช่วยเหลือกันนั้นจะต้องหวังรางวัลจากอัลลอฮ์นั่นเอง ไม่มีรางวัลที่ใดๆที่ดียิ่งที่สวยงาม ยิ่งกว่ารางวัลจากอัลลอฮ์มากกว่ารางวัลที่เราได้จากมนุษย์นั่นเองมาชาอัลลอฮ์นี่คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทีนี้เมื่อเรามาอยู่ตรงความช่วยเหลือซึ่งกันและกันตรงนี้เราไปดูซิว่าเอ๊ะแล้วในไอ้ไอ้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันตรงณตรงนี้นะเอาเราอยากจะบอกอะไรในซูเราะห์ตรงนี้นะอ่ะเราไปดูที่ซูเราะห์ที่ห้าอายะที่สองของเราตรงนี้ไหนนะซูเราะห์ที่ห้าอายะที่สองอ่ะ ซูเราะห์ที่ห้าอายะที่สองตรงนี้มันจะพาให้เราได้รู้เรื่องเกี่ยวกับนัสตาอีนขอความช่วยเหลือตรงนี้อย่างไรนั่นก็คือในซูเราะห์ที่ห้านี้ก็คือเรื่องราวซูเราะห์ของอัลมาอิดะห์อายะห์อายะห์เนี่ยมันมีเป็นอายะห์ที่ยาวมากแต่เราจะไฮไลท์ตรงท้ายๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องราวของเราตรงวะตะอาวานูวะตะอาวานูช่วยเหลือซึ่งกันและกันตรงช่วยเหลือซึ่งกันและกันตรงนี้ ตรงนี้นั้นในเรื่องราวของซูเราะห์มาอิดะห์ตรงนี้กำลังบอกเราว่า วะตะอาวานูอาลัลบิรริวัตตักวาจงช่วยเหลือซึ่งกันและกันในอะไรในเรื่องของความดีและตักวาวะลาวะลาตะอาวานูและจงอย่าช่วยเหลือซึ่งกันและกันตะอาวานูอาลัลอิสมิวัลอุดวานในเรื่องราวของบาปซินบาปวัลอุดวานการละเมิดอัลลอฮ์บาปนั่นคือบาปทางศีลธรรมทั้งหลายและการละเมิดก็คือการทำความชั่วทุกสิ่งอย่าง นั้นเพราะฉะนั้นในอายะตรงนี้ทำให้เราเข้าใจแล้วว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตรงนี้ที่อัลลอฮ์ บอกเราในความช่วยเหลือซึ่งกันและกันตรงนี้นั้นเวลาเราขอความช่วยเหลือแล้วในเรื่องราวของความช่วยเหลือนั้นเรา เอ่อเราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องของความดีไม่ใช่ไปช่วยเหลือสนับสนุนกันในเรื่องของการทำความชั่วๆในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ชอบและความดีที่อัลลอฮ์ชอบนั่นคือความความเอ่อความดีนั่นก็คือความอัลลอฮ์บอกว่าจงช่วยเหลือกันในเรื่องของความดีคำว่าความดีก็คือความดีที่อัลลอฮ์พอใจคำว่าสิ่งบาปก็คือบาปที่อัลลอฮ์ไม่พอใจเพราะฉะนั้นเราอย่าจะเราอย่าไปช่วยเหลือสนับสนุนกันในเรื่องที่อัลลอฮ์ไม่ชอบแล้วก็ให้ช่วยเหลือกันในเรื่องที่อัลลอฮ์ชอบนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มาบอกเราในเรื่องราวของ ตรงนี้นั่นเองแล้วก็อ่าแล้วก็มาอยู่ในเรื่องราวของเขาว่าและช่วยเขา อ่าเมื่ออ่า อ่าเพราะฉะนั้นเมื่อเราขอความช่วยเหลืออะไรกับอัลลอฮ์ก็แล้วแต่การที่เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันการที่เรามีช่วยเหลือนั่นจะเป็นอัสบาบจะเป็นสาเหตุที่อัลลอฮ์ก็เวลาเราขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเราเช่นกันเรายิ่งช่วยเหลือคนมากๆเมื่อเราขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์อย่างที่สุดในสิ่งที่เราอยากได้ นั่นแหละจะเป็นเหตุที่ทำให้อัลลอฮ์นั้น ช่วยเหลือเราอย่างง่ายดายเช่นกันอินชาอัลลอฮ์ส่วนต่อมาเรามาอยู่ในเรื่องของและช่วยเขาอ่าในเรื่องเราที่เราขอความช่วยเหลือเนี่ยอัลลอฮ์ก็มาบอกเราว่า จงช่วยเหลือฉันผ่านไปละและจงช่วยเขาช่วยเขานี่มันอย่างไรอะไรกันแน่มันคือช่วยเขานี่เขาคือใครอย่างไรเราก็ต้องตามไปดูในซูเราะห์ที่ยี่สิบห้าอายะห์ที่สี่ ซูเราะห์ที่ยี่สิบห้าอายะห์ที่สี่เนี่ยเป็นอยู่ในซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะซูเราะห์ที่ยี่สิบห้าซูเราะห์อัลฟุรกอนอายะห์ที่สี่นี้ตรงนี้เขาบอกว่าอ่านี่คำคำคำของเรามาอยู่ตรงนี้และช่วยเหลือเขาตรงนี้ในเรื่องราวของอายะห์ตรงนี้กำลังจะบอกเราอะไรช่วยเหลือเขาเขาคือใครตรงนี้เขาบอกว่าวะกอลลาซีนะกะฟารูอินฮาซาอิลลาอิฟกุนิฟตารอวะกอลลาซี และผู้ปฏิเสธศรัทธาและกะฟารุก็ลาพูดว่าอันนั้นเป็นฉากที่เมื่อท่านนบีนั้นได้เอาเรื่องราวของอัลลอฮ์คำพูดของอัลลอฮ์มาบอกให้กับกาฟิรูนมาบอกให้กับผู้ปฏิเสธมุชริกีนในสมัยนั้นนั้น แล้วชาวมุชริกีนที่ปฏิเสธหรือผู้ปฏิเสธอัลลอฮ์นั้นก็มักจะพูด <coughs> ก็จะพูดใส่ร้ายนบีบอกว่าอินฮาซาฮาซาสิ่งนี้สิ่งนี้ที่เจ้าพูดเนี่ยคำพูดแบบนี้น่ะ ไม่ได้เป็นสิ่งใดเลยนอกจากอิฟกูนิฟตารอเป็นคำโกหกและเป็นสิ่งที่อิฟตารอเป็นสิ่งที่เจ้าปั้นแต่งมันขึ้นมาเองเป็นสิ่งคำพูดนี้ไม่เจ้าบอกว่ามันมาจากอัลลอฮ์ไม่ใช่เลยเป็นคำพูดที่มันมาเจ้าแต่งเรื่องขึ้นมาเองแล้วก็วาอาอิวาอาอานะฮู อะลัยฮิเกามุนอาคอ อาคอรีนอื่นและ คำพูดคำพูดนี้ยังมีหมู่ชนอื่นที่มาช่วยเหลือเจ้าในการแต่งคำพูดนี้อ่า คำว่าเพราะฉะนั้น <coughs> ว่าอาอานาฮูตรงนี้ทำให้เรารู้ว่า ช่วยเหลือเขาตรงนี้เอาแล้วกำลังจะบอกในเรื่องราวของ ช่วยเหลือตรงนี้ก็คือช่วยเหลือท่านนบีนั่นเองฉากของอันนี้เป็นฉากที่ท่านนบีบอกกับมุชริกีนแล้วเขาก็หาว่านบีนั้นโกหกนบีนั้นโกหกแล้วก็คำพูดของแต่เมื่อเขาคำพูดของเขาตรงนี้นั้นก็เลยทำให้เรารู้ว่า เขาบอกว่า และมีผู้ช่วยเหลือเจ้าในการในการประดิษฐ์คำพูดอันโกหกนี้แสดงว่าเขารู้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่คำพูดของนบีแน่ๆแสดงว่าทำให้เขารู้ว่าทำให้คำพูดของเขาของคนที่ปฏิเสธตรงนี้ทำให้เรารู้ว่าอ๋อแท้ที่จริงแล้วเขาเองก็รู้ว่ามันไม่น่าจะใช่คำพูดของท่านนบีแน่ๆแต่แต่เขาแต่เมื่อเขารู้ว่ามันไม่ใช่คำพูดของท่านนบีเขาก็เลยใส่ร้ายว่าอ๋อจะต้องมีคนมาช่วยเหลือนบีในการประดิษฐ์คำพูดแบบนี้แน่ๆเพราะคำพูดที่นบีพูดมันไม่น่าจะใช่คำพูดของมนุษย์หรือมันไม่น่าจะใช่คำพูดของนบีนั่นเองอันนี้เป็นฉากของของนบีในในอายะห์อายะห์นี้แต่ที่มันเกี่ยวกับเราก็คือคำว่าช่วยเหลือเขาตรงนี้ที่มันเกี่ยวกับนัสตาอีนของเราตรงนี้นั้น ตรงนี้นั้นทำให้เรารู้ว่าและจงช่วยเหลือเขาตรงนี้อัลเลาะห์กำลังจะบอกเราว่าถ้าเราจะขอความช่วยเหลือกับอัลเลาะห์แล้วก็อยากจะให้เราอัลเลาะห์ช่วยเหลือเรานั้น จงช่วยเหลือเขา จงและช่วยเขาช่วยเขาในในตรงนี้ก็คือฉากในตะกี้กำลังบอกแล้วว่าเขาตรงนี้คือนบี และจงช่วยเหลือท่านนบี หมายถึงอัลลอฮ์กำลังบอกเราว่าถ้าเจ้าอยากจะให้อัลลอฮ์ช่วยเจ้านะ เจ้าจะต้องช่วยงานท่านนบีด้วย เจ้าจะต้องช่วยเหลือท่านนบี เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราก็ได้ให้พี่น้องพาไปแล้วใน ในหัวข้อครั้งที่แล้วนั่นก็คือหน้าที่ของนบีนั่นคืออะไรกันแน่ หน้าที่ของบรรดานบีทั้งหลายแหล่บรรดานบีมาเอาละส่งบรรดานบีมาเพื่ออะไรและอัลเลาะห์ก็พยายามให้เราช่วยเหลือนบีในเรื่องเหล่านี้แหละ หน้าที่ของบรรดานบีก็คือ ไม่มีไม่มีหน้าที่บรรดานบีทุกทุกคนที่อัลเลาะห์ส่งลงมานั้นหน้าที่ของเขาก็คือ มาทำให้มนุษย์นี้ได้รู้จักอัลลอฮ์เมื่อมนุษย์รู้จักแล้วก็อยากจะให้มนุษย์ทุกคนนั้นมาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เมื่อมาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ก็จะมาบอกว่าอันแล้วก็มาสั่งใช้ให้ทำความดีแล้วก็ยับยั้งความชั่วในสิ่งที่อัลลอฮ์ชอบและอัลลอฮ์ไม่ชอบอันนี้คือเรื่องราวหลักๆของบรรดานบีเลยเพราะฉะนั้นเมื่ออัลลอฮ์บอกเราว่าจงช่วยเหลือท่านนบี ถ้า นั่นก็คือหมายถึงว่าเราก็จะต้องทำหน้าที่ของบรรดานบีเพราะบรรดานบีก็จากเราไปแล้วเราก็คือเป็นตัวแทนของอัลลอฮ์ในโลกใบนี้ที่รับมรดกจากท่านนบีเพราะฉะนั้นเราก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนของอัลลอฮ์เช่นกันที่เราจะต้อง ส่งต่อส่งไม้ต่อนี้ให้ผู้คนไปเรื่อยๆสั่งใช้ความดีแล้วก็ทำความชั่วนี่แหละ หน้าที่ของบรรดานบีนี่แหละที่ในสมัยนี้เป็นสิ่งที่ เอ่อเป็นสิ่งที่ในปัจจุบันเนี่ยมันขาดแล้วก็มันน้อยแล้วก็มันไม่พอเหลือเกินเพราะสังคมในสมัยนี้กลายเป็นยุคเป็นสังคมที่ตัวใครตัวมันเป็นสังคมที่ห้ามยุ่งเรื่องของชาวบ้านเมื่อใดที่เราไปยุ่งเมื่อใดที่เราไปบอกเราไปเตือนก็จะมีทัวร์มาลงกลายเป็น แบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นทำให้เหตุผลในสังคมณสมัยนี้ทำให้ปัจจุบันนี้ความชั่วก็เลยบานปลายเพราะเราไม่อยากไปยุ่งเรื่องของเขาเรากำลัง ทำเรากำลังไม่ได้ทำหน้าที่ของเอ่อของบรรดานบีนั่นเองอันนี้คืออีกหนึ่งสาเหตุที่อัลเลาะห์ไม่ช่วยเหลือเราอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำไมทำไมที่เราดูอาแล้วทำไมสังคมเรายังไม่เปลี่ยนแปลงทำไมเราดูอาแล้วเรา สังคมเราถึงความชั่วถึงขยายออกไปเรื่อยๆเช่นนี้นี่คือเรื่องราวของเราไม่ได้ทำหน้าที่ของบรรดานบีนั่นเองและเมื่อเรานั้นขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ในเรื่องใดๆก็แล้วแต่อัลลอฮ์ก็จะบอกเอ่อเมื่อเราขอความช่วยเหลือยาอัลลอฮ์จ๋า สงสารชาวกาซาเหลือเกินยาอัลลอฮ์จ๋าอัลลอฮ์ก็จะบอกเราว่า จงช่วยเหลือฉันสิ นั่นก็คือหมายถึงจงช่วยเหลือนบี แล้วก็จงช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วันนี้เราช่วยเหลือซึ่งกันและกันมากน้อยแค่ไหนที่จะเป็นสาเหตุให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเรา เรา เรากลายเป็นสังคมที่ตัวใครตัวมันหรือเปล่า หรืออย่างไร ทำ ทำไมความชั่วมันถึงบานปลายณ ณวันนี้นี่คือเรื่องราวของหน้าที่ของบรรดานบีที่มันหายไปที่มันน้อยเหลือเกิน ที่มันไม่เพียงพอนั่นเองในสมัยนี้ แล้วก็เรื่องราวของบรรดานบีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือให้มนุษย์ได้มาเข้าหาอัลกุรอาน แล้วเรากับอัลกุรอานนั้น เอ่อ เราอยากจะขอให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือ แล้วเราอยู่กับคำพูด ทุกคำพูดที่นบีนำมา ทุกคำพูดที่นบีไปตักเตือนผู้คนนั้น นบีใช้คำพูดจากอัลกุรอาน นบีใช้คำพูดจากวะฮยู ทำให้สังคมของท่านนบีนั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง แต่เพราะฉะนั้นการตักเตือนที่ดีก็ต้องเอาคำพูดของอัลลอฮ์ ไม่ใช่เอาคำพูดของเราหรือเอาคำพูดของใคร ไม่ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน คำพูดของมนุษย์จะไม่อาจทำให้หัวใจของมนุษย์สะเทือนได้ เพราะหัวใจมนุษย์จะสะเทือนได้ก็ต่อเมื่อเราใช้คำพูดของอัลลอฮ์มาตักเตือนซึ่งกันและกัน นี่แหละในเรื่องราวของผู้ที่ถูกขอความช่วยเหลือ และเราในฐานะนัสตาอินเราขอความช่วยเหลือในวันนี้นั้นเราอยากจะได้ความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์เมื่อเราเดือดร้อนมากน้อยแค่ไหน เราก็จงนึกถึงคำตรงนี้ จงช่วยเหลือฉัน เราจะต้องพยายาม และเราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หันไป หันไปอยากจะให้อัลลอฮ์ช่วยเหลือเรา หันไปมองรอบๆ เนี่ยมีเราสามารถที่จะช่วยเหลือใครได้บ้าง และจงช่วยเหลือเขา นั่นก็คือจงช่วยเหลือจงทำงานของบรรดานบีต่อนะ นั่นคือเป็นสายที่อัลลอฮ์จะช่วยเหลือเราได้อย่างง่ายดายนั่นเอง อินชาอัลลอฮ์ในสิ่งที่เราเดือดร้อนนั่นเอง มาชาอัลลอฮ์ แล้วก็เวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยเราว่าน่าจะไม่พออีกสองหัวข้อนั่นก็คือแสวงหาความช่วยเหลือแบบไหน ถ้าเราอยากจะขอความช่วยเหลือกับ Almustaan เนี่ย เราจะแสวงหาความช่วยเหลือแบบไหนอย่างไรในตรงนี้ ในอายะจากตรงนี้ และอายุปานกลางมันเกี่ยวกับนัสตาอีนตรงนี้อย่างไร ตรง ตรงอายุปานกลาง อายุปานกลางนี่อาวานุนตรงนี้เนี่ย อินชาอัลลอฮ์ เราจะมาต่อกันใน วิดีโอหน้า อินชาอัลลอฮ์ และเหมือนเดิม เราพยายามจะให้พี่น้องเข้าหา เรามาทำคำของอัลลอฮ์จากอัลกุรอาน อยากจะให้พี่น้องได้คุ้นเคยจากคำ อยากให้พี่น้องได้เข้าหากุรอาน อยากจะให้พี่น้องได้เห็นว่ากุรอานมันไม่ยาก ถ้าเราอยู่กับมัน ความยากอยู่ที่เราไม่เข้าหา ความยากอยู่ที่เราไม่อยู่กับมัน อะไรที่เราชิน อะไรที่เราเข้าหามันทุกวัน ความยากจะค่อยๆง่ายขึ้น อินชาอัลลอฮ์ เราอยู่กับคำของอัลลอฮ์ทีละคำไปเรื่อยๆ จากหนึ่งอายะห์ไปสองอายะห์ไปเรา แรกๆพี่น้องอาจจะไม่สามารถที่จะลงลึกไปถึงรากศัพท์อย่างที่ครูทำได้ไม่เป็นไรเราเอาจากทีละอายะห์ไปก่อนให้เราเข้าใจจากคำของอัลเลาะห์ในอายะห์ไปเรื่อยๆและเราสามารถ เข้าใจในประโยคจากคำของอัลเลาะห์รู้เข้าใจอัลกุรอานจากคำของอัลเลาะห์ทำให้เรานั้นสนิทกับกุรอานอายะห์นั้นๆซูเราะห์นั้นๆทีละซูเราะห์ไปเรื่อยๆอินชาอัลเลาะห์แล้วเราจะเข้าใจอัลกุรอานได้อย่างง่ายดายกุรอานลงมาให้มนุษย์ไม่ได้ให้ คนที่ไม่ใช่มนุษย์เพราะฉะนั้นมนุษย์จะต้องเข้าใจเพียงแต่เราทำความเข้าใจให้เราใช้เวลากับอัลกุรอานนิดหนึ่งอินชาอัลลอฮ์หวังว่า วิดีโอนี้จะได้ประโยชน์จากคำว่านัสตาอีนวิธีการอยู่กับคำของอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลัมอะลานบีนามุฮัมมัด